โอ้ยจ้าอีค่ะ นาตาชา ไหน ว้ายโอ้สวัสดีค่ะ นี่ค่ะมานี่ไหม อันนั้นทำไมลูก ไหน เฮ้ยจะเอ๋เหรอคะ อ๋อ อะไรอะลูกทำไมนะคะโอ้ ทำไมนะลูก โอ้ ตลกมากเลยไม่มีคนไหนอะไรนะลูกทำไมนะคะ
เจ็บไหมคะ เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนลูก ใครทำตรงไหนแบบไหน
แบบไหนทำหนูเจ็บ
ชี้ซิแบบไหนอ๋ออันนี้เหรอ อ๋อ
โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ
แล้วถ้ายิ้มหวานล่ะคะ ยิ้มหวาน แล้วตกใจนะคะ ตกใจ เศร้าเสียใจ เศร้าเสียใจ
โอ้ย
ช้างร้องไง